ร่วมกันอนุรักษ์และก็รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของไทยเอาไว้เอาคู่นี้ครับเชิญครับ
คู่นี้ค่ะยาวใหญ่นะคะชิงอันดับที่3ประเภทก1ค่ะกระทิงแดงเพชรนาวาเจอกับสิงห์ปทุมค่ะ
กระทิงแดงเพชรนาวาแน่นอนจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะใช้ฝีพาย3ท่ามหานครบวกชุดพันแสงชุดบีแล้วก็จากกบละครถือว่ามีลุ้นนะคะส่วนสิงห์ปทุมเนี่ยจากวัดช้างนะคะจังหวัดปทุมธานีของทนายโชคชัยนั่นเองนะคะฝีพายก็ชุดปุ้ยบดาทองบวกพรพระแก้ว
ใช่ค่ะก็มีการตกแต่งทำสาวจากช่างตีสุพรรณนะคะ
สิงห์ปทุมเขาบอกว่าเขาชอบเป็นพระรองแต่เป็นพระรองที่มองข้ามไม่ได้นะคะ
กระทิงแดงเพชรนาวาแพ้ให้กับเทพนรสิงห์88มาค่ะส่วนสิงห์ปทุมแพ้เจ้าแม่ประดู่ทองต้องบอกว่าคู่ชิงชนะเลิศวันนี้จับตาดูให้ดีค่ะบิ๊กแมตช์เลยนะคะ
ครับยังไงก็ตาม
เทพนรสิงห์ 88กับเจ้าแม่ประดู่
ครับยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณทางด้านกระทิงแดงนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ทางด้านสิงห์นะครับผลิตภัณฑ์ตราสิงห์เครื่องดื่มตราสิงห์เนี่ยก็ร่วมสนับสนุนในเรื่องของเรือยาวเพราะว่าจริงๆแล้วเรือยาวเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ต้นทุนในการใช้จ่ายเนี่ยสูงมากครับทีมนึง
ค่ะ
55 ฝีพายแล้วจะมีตัวสำรองมีอะไรเรียกว่าแทบยกหมู่บ้านไปเลยไปไหนก็มา
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้เอกชนมาร่วมสนับสนุนนะ
ฝีพายบอกว่า ตอนก่อนแข่งนี่ง่วงทั้งเหนื่อยทั้งล้านะคะพอกินแค่นั้นแหละมาเอาไปดูกันค่ะ
ถูกต้อง อ่ะไปดู เอา
ไม่เสียเวลาต่อการรอคอยเอาละวะทีมงานมังกรกุมพีวันนี้มาเต็มทีมจัดโดยโปรโมเตอร์หมูสวรรค์ตองเก้าไอเอิร์ธธนากรลูกพ่อไอออนธนาเกิดจัดสะใจมาอยู่ที่เทศบาลเมืองบางระจันต่างคนต่างพายกันมาร่องน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวาของผู้กองสวัสดิ์สอทอสวัสดิ์พายบทพายเบียดเจอใครไม่เจอเจอเรือทนายในน้ำสิงห์ปทุมไล่บี้กันมาไล่บี้กันมาเอาละเว้ยต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้สูสีดูดีจูจีคุกกี้ทอมเอ้
เอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนในเมื่อปุ้ยต้องเปียกลูกปุ้ยมานาทองเจอทีมงานนักเจ้านั่นจอมปัจจุบันนี้พ้นไม่พ้นในเมื่อเรือที่ทนายโชคชัยทนายโชคชัยเอาแก้วเอาแล้ว ไม่แน่ไม่นอนในเมื่อสิงห์ปทุมไล่บี้สิงห์ปทุมจะไล่บี้ตามทันหรือไม่ทัน
หันไปทางหัวเรือทั้งคู่สูสีสูสีกันมาต่างคนต่างต่างคนต่างสั้นลงน้ำแดงลงน้ำแดงกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาจะแซงได้หรือไม่ได้
แล้วในระยะสุดท้ายไม่มีอะไรจะเหลือปทุมนาวาปทุม
นาวา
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 ปทุม
นาวานาวา
ปทุม เอาแล้ว เอา
นี่ระหว่างกระทิงกับปทุมเขาไล่ขยุ่มไล่ขย่ำดูสิใครจะนำเที่ยวนี้
ใครนะพี่น้อง
ฝั่งไหนแล้วนา จะพาท่าสูสีดูสิใครจะดีไปได
ใคร้ล่ะ
ลำไหนแล้วหนอ เอาแม่พ่อน้องพี่ใครจะนภายดีดลดัน ฟังไว้เลยหนอ โอ้ยพ่อชออันฉันใครจะเหนือฉันครับใช่
ใครล่ะบอกเลย
ใครจะเหนือฉันครับใช่ ตัดสินเลยนะ
เอาเลย
เขาว่าจะเป็นเรือทนายหนุ่มตัดสินเลยนะเขาว่าจะเป็นเรือทนายคนหนุ่มแต่ว่าสิงห์ประทุม ปราชัย
อ้าวแพ้ครับก็แน่นอนครับตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือกระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาล่องน้ำแดงแดงแดงเป็นเรือชนะดูครับพี่น้องดูครับโอ้โห
นิ ดเดียวครับนน
ชนะแค่หัว
คือต้องบอกว่าดีทุกลำที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
และที่แน่ๆคู่นี้เขาพายมันเหลือเกิน
ค่ะ
แล้วที่สังเกตได้ตอนนี้กองเชียร์ลุกยืนกันหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน มาร่วมมันไปด้วยกันมันแน่นอนสำหรับคู่นี้อาจจะมีเที่ยว3บอกเลยค่ะ
นะ
แม่
เที่ยวแรกก็เฉือนแค่ปลายจมูกเท่านั้นนะคะปลายหัวเรือค่ะ
จะต้องดูภาพช้าต้องดูจุดเส้นชัยกันอีกหรือเปล่ามาจับตาดูคู่นี้ กองเชียร์ริมฝั่งพร้อมแล้วคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ รอร่องน้ำแดงสักนิดนึงนะคะไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
เขาบอกสีแดงแรงฤทธิ์
แม่
และต้องชื่นชมสนามนี้นะคะมาตรฐานแต่ละเรือนี่คือไม่มีรอเลยนะ
ค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ
เรือแรกออกมาจากอูเอาระเว้ยชิงที่สามกับสายน้ำระหว่างร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงเจอกระทิงสิงเจอกระทิงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมทนายยกใจเจอกับกระทิงแดงผู้กองสอพอสวัสดิ์วัฒนาภายบนภายเบียดต่างคนต่างภายต่างคนต่างมีผ่านมาประมาณ80 เมตรแรกร่องน้ำแดงร่องน้ำทุกคนสูสีดูดีจูจีคุกกี้เอาระเว้ย
จะมีเที่ยวแถมคืนกำไรให้ลูกค้าหรือไม่ในเมื่อผู้กองสวัสดิ์กับทนายโชคชัยนั่งใกล้ๆกันแต่ลูกค้าทางด้านในแถงเรือคู่ภายดีภายเต็มที่ภายเต็มร้อยภายเต็มล้านภายด้วยความมันความสะใจในอารมณ์เทศบาลเมืองบางระจันจัดให้จัดให้
หัวเรือสูสีสูสีกันมาเอาละครับนัดกันเจ้านัดกันเจ้าข้อความเปิดก่อนทีมงานปุ้ยบรรดาทองทีมงานพรตะแกเอาละครับข้ออีกหนึ่งลูกระยะสุดท้ายเข้าสู่100 เมตรสุดท้ายทีมงานสิงห์ประตูสิงห์ประตูสิงห์ประตูแซงได้หรือไม่ได้
100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายสิงห์ปทุมไล่ขับเบียดขึ้นมาไล่ขับเบียดขึ้นมาเอาด้วยกระทิงแดงมันระวังกระทิงแดงมันระวังประตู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 
จะแซง
ประตู
จะแซง
ประตู
จะแซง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 โอ้
ประตูประตูประตู
ไม่ทันครับ
โอ้ยสู้สุดหัวใจครับเรือทนายน้ำใจดีครับในนามของสิงห์ประทุมครับกรรมการยกธงตัดสินให้เรือที่ชนะ
โอ้โห
อ้าว ไม่มีเที่ยวสามนะคะ
พี่ปุ้ยประดาทองแกก็โอ้โหเต็มที่เคาะแล้วเคาะอีก
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้แค่คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน